ด้วยเป็นซูชิ <laughs> เสือร้องไห้ <laughs> เสือติดมันเนาะ งามๆมันนี้ได้แพ้ เนื้อเสือเฮ้ย เนื้อเสื อย่างสะดุ้งสะดุ้งไฟพี่น้อง อืม มันมัน อันชิ้นน้อยๆน้ำพี่น้องแต่จะมักจะเอาชิ้นใหญ่มันนี่สิซอยชิ้นใหญ่ ไปแก้ม งามงาม เพียเสือดวงเสือร้องไห้ ติดมันคักๆเลยพี่น้อง โค้ชแน่สวัสดีครับมาหลังจากพี่น้องสร้อยเรียบร้อยละผีเสือ นี่เสือสะดุ้งไฟ สุดทนันพี่น้อง <laughs> มาเด้อครับเด้อทางการทางการไม่กินน้ำกันเด้อครับเด้อทางสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ <coughs> ฮ่องกง My friend all from around the world come to join with me. I have beef again. Okay, let's let's come to eat with me. Okay. Xin chào anh em Việt Nam. Cùng nhau ăn thịt bò với nhau. มา เด่นอัวเสียวไว้เงามาพี่น้องมาตำแก้วกัน โอ้ยอืมมา เอาข้าวเหนียวมาแก้เจ็บแสบท้องน้ำกันพี่น้อง อืมค่ะ สุดเท่านั้นแหละครับกับจำจิวแจมแจวเพียขมอำล้ำ อืม อืม นี่คือผักใส่ ใบมะละนะพี่น้อง มีมะละขี้นก อืม อืม อืมหอม ไปย่างไฟหน่อยพี่น้องตามที่อันอัน เอฟซีเพิ่นบอกนะครับไปย่างไฟหน่อย อืม นี่ย่างไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนหน้าอกมันเสือร้องไห้ ชุดเท่านั้น อืม อืม แซ่บ เนาะ เขาจะค่ำ อืม ด้วยเป็นซูชิ <laughs> เสือร้องไห้ <laughs> อืม อืม มันฟินหลาย รสงอน อืมแซ่บหลายพี่น้อง อืม อืม ช่องเสือที่แบบแข็งๆนะครับที่กินมื้อนั้นนะครับพี่น้อง อืม ครับ ขมแต่ขมสุดนั่นแหละใช่ไหม อืม อืม มา หน่อยนึง <laughs> สิเบิดแล้วพี่น้อง อ่า บ่ได้ไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อกันพี่น้อง บ่ได้เข้าไปในเมืองเลย อืม ฟิน ชื่อดิ I love it อืม เผ็ดได้ใจ อืม แซ่บถูกใจคือเกาพี่น้องเมนูหมัก ใครไม่กินเนื้อเอาหมูมาย่างก็ได้นะครับพี่น้อง หมูติดมันย่างไฟโอ้โหสุดยอด จิ้มแจ่วสมนะ อืม ฟิน อร่อย แซ่บหลายพี่น้อง หืม อืม Rất ngon. Ừ. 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 สุดขนาดพี่น้องเอ้ย เสือติดมันเนาะ งามๆ อร่อยมาก ยอดมะระยอดไส้ยอดไส้เนี่ยกินกับลาบนะพี่น้องนะโอ้พรุ่งนี้ทำลาบกินก่อนนะก้อยร้อยเลือดที่แซ่บอืมอืมสองซาลิ้นหลายไปแหละ <laughs> เซ่พวกนี้พี่น้องโอ้ยฮ่าตาสว่างอืมแซ่บอืมเนาะอืมฮ้อนๆเนี่ยกินมันเอาไว้กันกินอันเก่ากันกินอันซอยมากันเนาะพี่น้องมีคนกินอยู่ข้างเป็นหมู่อยู่อืมจากการฮ้อนๆครับอืมอืมเบิดพอดีเกียงตับอืมอืมมันถึงมันไว้กันมันหลายคน lot of calorie just enough not too much กินแล้วก็ดีครับลุงดูอยู่ครับพี่น้อง อืม มันติดมันส่วนหลาย นะ ถ้าใครไม่ชอบก็เอาเป็นส่วนเป็นเนื้อด้วยครับเนื้อเยอะๆก็ได้ครับ อืม ฟินหลาย อืม นี่คิดว่าพอแล้วล่ะครับ เพราะฉะนั้นเป็นมั่นหลายพวดพี่น้อง มันเยอะเกินไป อืม สุดท้ายสุดนะ มา อืม อร่อย จับ มา นี่จอไทย อืม อ่า อืม แซ่บอะไรพี่น้อง แต่อันนี้มันมันปุ๊บมันเกินไปครับพี่น้องแล้วตอนเย็นๆเนาะกินตอนแรกเนาะมันก็ไม่ดีครับมันมันเยอะเกินไป เพราะการดูตัวครับกินหลายครับมันก็ไม่ดีกับกับกับสุขภาพเจ้าของพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้ผมก็จะมีพี่น้องนะมื้อหน้าผมหามื้อแซ่บๆเด็ดมากินให้เบิ่งไหมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ <laughs>